สวัสดีครับ วันนี้เรามาเจาะลึกประเด็นที่เอ่อต้องบอกว่าใกล้ตัวแล้วก็น่ากังวลเหมือนกันนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เรื่องภาวะซึมเศร้าในสังคมไทยเราเนี่ยแหละครับ คือข้อมูลช่วงหลังๆจาก H-Focus เนี่ยชี้ว่าสถานการณ์เอ่อไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อืม ใช่ค่ะ
ทั้งจำนวนผู้ป่วยที่ดูเหมือนจะเพิ่มขึ้น แล้วที่น่าเป็นห่วงมากๆก็คือ อัตราการฆ่าตัวตายที่สูงตามไปด้วย
ค่ะ กระทบหลายกลุ่มเลยนะคะ ทั้งวัยรุ่น วัยทำงาน แล้วก็โดยเฉพาะผู้สูงอายุที่เราอาจจะลึกไม่ถึง
ใช่ครับ วันนี้เราก็เลยอยากจะมาลองสำรวจข้อมูลจากหลาย ๆ ที่ดูทำความเข้าใจว่า เอ๊ะ แนวทางการดูแลตัวเองเบื้องต้นมันเป็นยังไง
ค่ะ
แล้วก็ไอ้พลังสำคัญที่เขาเรียกว่าการสนับสนุนจากคนรอบข้างหรือ social support เนี่ย มันคืออะไรกันแน่
ค่ะ ก่อนอื่นต้องย้ำตรงนี้ก่อนเลยนะคะว่า ภาวะซึมเศร้าเนี่ยไม่ใช่เรื่องของความอ่อนแอทางจิตใจเลยนะคะ
ครับสำคัญมากเลยนะฮะความเข้าใจตรงนี้
ค่ะ แต่มันคือความเจ็บป่วยอย่างหนึ่ง เป็นภาวะที่ต้องการความเข้าใจแล้วก็การดูแลที่ถูกต้อง
อืม
และข่าวดีมากๆก็คือ มันเป็นโรคที่รักษาให้ดีขึ้น หรือว่าหายได้จริง ๆ ค่ะ อันนี้ข้อมูลจากโรงพยาบาลมนารมก็ยืนยันค่ะ
เข้าใจเลยครับ งั้นมาเริ่มที่เรื่องใกล้ตัวที่สุดก่อนเลย การดูแลตัวเองเนี่ยครับ พอจะมีแนวทางเบื้องต้นไหมครับ ว่าเราพอจะทำอะไรได้บ้างในช่วงที่แบบรู้สึกไม่ดีมากๆเลย
มีค่ะ มีแน่นอน อย่างข้อมูลจากทางมนารมนะคะ สิ่งที่พอจะทำได้แล้วก็มีประโยชน์มากๆเลยคือการออกกำลังกาย
อ๋อ ออกกำลังกาย
ค่ะ แบบเบาๆนะคะ แอโรบิก เช่นเดินเร็ว วิ่งเหยาะๆ หรืออาจจะว่ายน้ำ
พวกนี้มันช่วยยังไงครับเรื่องอารมณ์
มันช่วยคลายความรู้สึกเศร้าได้ค่อนข้างดีเลยค่ะ แล้วก็ยังส่งผลบวกกับการนอนการกินด้วย
อ่าฮะ
หรืออีกอย่างคือลองกลับไปทำกิจกรรมที่เคยชอบ ที่เคยทำแล้วมีความสุขอะค่ะ
อ๋อที่เคยชอบ
ค่ะ โดยเฉพาะถ้าเป็นกิจกรรมที่ได้ทำร่วมกับคนอื่น อันนี้ก็จะยิ่งดี
การกลับไปทำสิ่งที่เคยชอบนี่มันมันต่างจากการแค่หากิจกรรมใหม่ๆทำยังไงครับ มันมีความหมายพิเศษไหม
อืม มีค่ะ มีนัยยะสำคัญอยู่เหมือนกัน คือการกลับมาทำสิ่งที่เคยชอบเนี่ย มันเหมือนการเอ่อเชื่อมโยงกับความสุขหรือความรู้สึกดีๆ ในอดีตของเรา
อ๋อครับ
มันช่วยย้ำเตือนตัวตนความสามารถที่เราเคยมี ในช่วงเวลาที่อาจจะดีกว่านี้
เข้าใจแล้ว
นอกจากนั้นนะคะ การตั้งเป้าหมายเล็ก ๆ ที่พอทำได้จริง ในช่วงที่เราอาจจะยังไม่ค่อยมีแรงก็สำคัญมาก
เป้าหมายเล็ก
ค่ะ ไม่ต้องยากเกินไป แล้วก็รวมถึงการดูแลพื้นฐานง่าย ๆ เลย กินนอนให้เป็นเวลา
ๆ ถึงแม้จะไม่อยากทำเลยก็ตาม
ใช่ค่ะ ถึงแม้จะฝืนใจมากๆ หลักการที่ทางมนารมแนะนำไว้น่าสนใจมากคือทำตามแผนอย่าทำตามอารมณ์
โอ้โห อันนี้พูดง่ายแต่ทำยากเลยนะครับ
ใช่ค่ะ พูดง่ายแต่ทำยากจริง แต่ว่าจำเป็นมากค่ะ โดยเฉพาะในช่วงที่พลังใจเราอ่อนแอมาก
ครับผม ทีนี้พอพูดถึงพลังใจจากข้างนอกบ้างที่เรียกว่า social support การสนับสนุนทางสังคมเนี่ย ฟังดูอาจจะเอ่อทางการนิดนึง
ๆ ค่ะ
จริง ๆ แล้วในชีวิตประจำวันเรามันคืออะไรกันแน่ครับ
ถ้าจะให้เห็นภาพชัดๆนะคะ จากข้อมูลของ iStrong เนี่ยเขาแบ่งการสนับสนุนออกเป็นประมาณเอ่อสี่แบบหลักๆ ค่ะ
สี่แบบมีอะไรบ้างครับ
ค่ะหนึ่งเลยก็คือด้านอารมณ์ อันนี้คือการรับฟังอย่างเข้าใจ การให้กำลังใจ แสดงความห่วงใย
อืม การอยู่ข้าง
ใช่ค่ะสองคือด้านรูปธรรมหรือสิ่งของ การกระทำ เช่น ช่วยเรื่องเงินทอง พาไปหาหมอ ช่วยทำงานเล็กๆ น้อยๆ
ๆ อ่า อันนี้จับต้องได้
ค่ะ สาม คือด้านข้อมูล อันนี้ก็ตรงตัวเลย ให้คำแนะนำ ให้ความรู้ หรือบอกแหล่งข้อมูลที่เป็นประโยชน์
ครับ
และ สี่ ซึ่งสำคัญไม่แพ้กัน คือ ด้านการยอมรับนับถือ การให้เกียรติ การรับฟังความคิดเห็นทำให้เขารู้สึกว่าเขายังมีคุณค่า
โอ้โห ครบเลยนะครับสี่ด้านนี้ แล้วพอเราเข้าใจประเภทแล้วเนี่ย ผลจริง ๆ ของมันล่ะครับ มันสร้างความแตกต่างได้ขนาดไหน แค่ทำให้รู้สึกดีแป๊บๆ หรือมันลึกกว่านั้น
มีผลลึกซึ้งกว่าที่เราคิดเยอะเลยค่ะ ที่น่าทึ่งคือการสนับสนุนเหล่านี้เนี่ยมันไม่ได้แค่ทำให้รู้สึกดีชั่วคราวนะคะ
ครับ
แต่ข้อมูลจาก iStrong ชี้เลยว่ามันเชื่อมโยงโดยตรงกับการที่เราเห็นคุณค่าในตัวเองสูงขึ้น ซึ่งอันเนี้ยเหมือนเป็นเกราะป้องกันทางใจที่สำคัญมาก
อ๋อทำให้เรารู้สึกมีค่า
ใช่ค่ะทำให้รู้สึกว่าเป็นที่รัก รู้สึกปลอดภัยว่ามีคนอยู่เคียงข้างเรานะ มันเพิ่มความพึงพอใจในชีวิตโดยรวมด้วย
น่าสนใจ
แล้วก็ยังช่วยให้ปรับตัวกับเรื่องยากๆ หรือความเปลี่ยนแปลงได้ดีขึ้นด้วยค่ะ แล้วที่น่าสนใจมากๆเลยอีกอย่างคือ มันส่งเสริมให้เกิดจิตอาสาด้วยนะ
ยังไงครับ
คือพอเรารู้สึกดีขึ้น ได้รับการช่วยเหลือ เราก็อยากจะช่วยเหลือคนอื่นตอบแทน เป็นวงจรที่ดีมาก
เหมือนส่งต่อพลังบวก
ๆ ประมาณนั้นเลยค่ะ แล้วก็มีงานวิจัยอย่างของ Scarsider ที่ iStrong เขาก็อ้างถึงนะคะ ยืนยันเลยว่า Social Support เนี่ยช่วยให้ผู้ป่วยโรคซึมเศร้าฟื้นตัวได้เร็วขึ้นจริง ๆ ค่ะ
ชัดเจนมากเลยครับ เรื่องผลลัพธ์ ทีนี้ถ้าเราลองมองในมุมของผู้สูงอายุบ้างล่ะครับ ซึ่งก็เป็นกลุ่มที่เอ่อมีความเปราะบางเฉพาะตัวเนาะ
ค่ะ ใช่เลย
ทั้งเรื่องสุขภาพกายที่อาจจะถดถอย การสูญเสียคนรัก หรือบทบาทในสังคมที่เปลี่ยนแปลงไป ข้อมูลจากโรงพยาบาลนครธนก็ชี้ประเด็นนี้ไว้เหมือนกัน มีอะไรที่เราควรให้ความสำคัญเป็นพิเศษไหมครับกับกลุ่มนี้
มีการศึกษาที่น่าสนใจมากค่ะในกลุ่มผู้สูงอายุไทยทำโดยสมาคมจิตแพทย์แห่งประเทศไทย เขาพบว่าคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุที่เป็นโรคซึมเศร้าเนี่ยนะคะ มันสัมพันธ์กับหลายอย่างเลย
ครับ
ทั้งระดับการศึกษา การรับรู้ผลการรักษา แต่ตัวแปรที่สำคัญมาก ๆ เลยคือ ระดับความรุนแรงของโรค
อ๋อ ยิ่งรุนแรงคุณภาพชีวิตยิ่งแย่ลง
ถูกต้องค่ะ ยิ่งซึมเศร้ารุนแรงคุณภาพชีวิตหรือ quality of life เนี่ยยิ่งลดลงตามไปเลย แล้วอาการที่กระทบมากที่สุดคือ การหมดความสนใจในสิ่งรอบตัว ในงานหรือกิจกรรมที่เคยทำ
อืม ไม่อยากทำอะไรเลย
ค่ะ แล้วก็อารมณ์เศร้า กับความวิตกกังวล พวกเนี้ยกระทบคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุมาก
ฟังดูแล้วการสนับสนุนจากคนใกล้ชิด โดยเฉพาะครอบครัวเนี่ย น่าจะยิ่งทวีความสำคัญขึ้นไปอีกเลยนะครับ ในกลุ่มผู้สูงอายุ
ๆ ใช่เลยค่ะ
แต่ว่าในทางปฏิบัติจริง ๆ ผมว่ามันก็อาจจะมีความท้าทายเหมือนกันนะ คือคนในบ้านเองก็อาจจะไม่แน่ใจว่า เอ๊ะ ควรจะเข้ามายุ่งเกี่ยวแค่ไหน กลัวทำให้ท่านรู้สึกไม่เป็นตัวของตัวเอง หรือรู้สึกเหมือนถูกควบคุมหรือเปล่า ข้อมูลมีชี้แนะตรงนี้ไหมครับ
เป็นคำถามที่ดีมาก ๆ เลยค่ะ ข้อมูลจากทางโรงพยาบาลนครธนเขาเน้นย้ำเรื่องความเข้าใจและการสนับสนุนที่ถูกวิธีค่ะ
ถูกวิธี
ค่ะ ไม่ใช่แค่การอยู่ใกล้ ๆ หรือทำนั่นทำนี่ให้ แต่หัวใจสำคัญคือการใส่ใจรับฟังอย่างแท้จริง
การรับฟัง
ค่ะ การช่วยดูแลตามอาการเท่าที่จำเป็นจริง ๆ การหากิจกรรมที่เหมาะสมให้ท่านได้ทำบ้าง เพื่อให้ท่านยังรู้สึกว่ามีคุณค่า มีประโยชน์
ครับทำให้รู้สึกมีส่วนร่วม
ใช่ค่ะ และสำคัญมากคือการสร้างบรรยากาศในบ้านที่อบอุ่นปลอดภัยทำให้ท่านรู้สึกว่ายังเป็นส่วนสำคัญของครอบครัวเสมอ
ต้องหาจุดสมดุลสินะครับ
ถูกต้องเลยค่ะ ต้องหาจุดสมดุลไม่มากไปจนท่านรู้สึกอึดอัด หรือว่าน้อยเกินไปจนท่านรู้สึกว่า โอ้ยถูกทอดทิ้งโดดเดี่ยว
เข้าใจเลยครับ สรุปแล้วก็คือว่า แม้การไปพบผู้เชี่ยวชาญเพื่อรับการรักษาเนี่ยทั้งการใช้ยาหรือการทำจิตบำบัด ซึ่งเดี๋ยวนี้ก็มีช่องทางเข้าถึงเยอะขึ้นนะฮะ ทั้งสิทธิสุขภาพต่างๆ
ค่ะ
หรือบริการออนไลน์อย่าง อูก้า หรือเว็บสุขภาพใจ ดอทคอม อะไรพวกนี้จะเป็นแกนหลักที่สำคัญมาก
ค่ะสำคัญที่สุด
ๆ แต่ว่าพลังของการดูแลตัวเองเบื้องต้นที่เราคุยกันไปตอนแรก กับโดยเฉพาะอย่างยิ่งพลังใจจากการสนับสนุนของคนรอบข้างเนี่ยก็เป็นส่วนที่ขาดไม่ได้ แล้วก็มองข้ามไม่ได้เลยจริง
ถูกต้องที่สุดค่ะ โดยรวมแล้วเนี่ยภาวะซึมเศร้ามันก็คือโจทย์ใหญ่ด้านสุขภาพจิตของสังคมไทยเรานะคะ
ๆ ครับ
แต่การที่เราหันมาทำความเข้าใจแนวทางการดูแลตัวเอง แล้วก็ตระหนักถึงคุณค่าที่มันมหาศาลมากๆ ของการสนับสนุนทางสังคมที่เรามอบให้กันได้เนี่ย
อืม
ไม่ว่าจะเป็นเพื่อน ครอบครัว หรือแม้แต่คนในชุมชนของเราเอง นี่คือหนทางสำคัญเลยค่ะ ที่จะช่วยกันฟื้นฟูพลังใจ แล้วก็สร้างคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นได้
วันนี้เราก็ได้เห็นภาพรวมแล้วนะครับ ทั้งมุมของการจัดการตัวเอง แล้วก็พลังของการเกื้อกูลกันในสังคม
ค่ะ แล้วก็อยากจะขอทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนให้เรากลับไปคิดกันต่อสักนิดนะคะ
ครับ เชิญเลยครับ
คือในเมื่อเราเห็นชัดแล้วว่าการสนับสนุนทางสังคมเนี่ย ทั้งด้านอารมณ์ ข้อมูล สิ่งของหรือการให้เกียรติ มันมีผลอย่างยิ่งต่อการฟื้นตัวและคุณภาพชีวิต
ครับผม
โดยเฉพาะในกลุ่มที่อาจจะต้องการการดูแลเป็นพิเศษ อย่างผู้สูงอายุที่เราคุยกันไป
ครับ
เราจะช่วยกันสร้างวัฒนธรรมในสังคมของเรา ในที่ทำงาน ในชุมชน หรือแม้แต่ในวงสนทนาเล็กๆ ประจำวันของเราได้อย่างไร ที่จะทำให้การเอ่ยปากขอความช่วยเหลือเมื่อต้องการ
อืม
และการที่เราจะหยิบยื่นการสนับสนุนให้แก่กันเนี่ย มันกลายเป็นเรื่องปกติ เป็นธรรมชาติ แล้วก็ไม่ถูกตัดสิน
ให้มันเป็นเรื่องธรรมดาธรรมดา
ใช่ค่ะ เพื่อให้เราก้าวข้ามจากการที่ปล่อยให้ใครบางคนต้องรับมือกับความเจ็บปวดนี้เพียงลำพัง ไปสู่สังคมที่พวกเราดูแลใจซึ่งกันและกัน
ได้แท้จริง